<laughs> ว่าไงลูกศิษย์ปู่ ช่วงนี้ฝนฟ้าก็ตกนะ ปู่อยากให้พวกมึงเย็นกายเย็นใจ อยากให้พวกมึง ร่างกายมึงสบายใจ บ้านอากาศของบ้านพวกมึงจะได้เย็นลงนะ อากาศร้อนก็ได้คลายไปนะ ปู่อยากให้พวกมึงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดแต่สิ่งดีๆ กูเลยเสกฝนเสกฟ้าให้พวกมึง ให้พวกมึงได้สบายใจ ตื่นเช้าก็ได้ทำงานอย่างมีความสุข ออกไปทำมาหากินอย่างมีความสุข เจอแต่สิ่งดีๆ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่าไปจำ อย่าไปใส่ใจมันนะ ใครที่มันไม่ดีกับเราก็ปล่อยเขา อย่าไปสนใจ อย่าไปวุ่นวายกับเขา แค่เขาเป็นคนไม่ดี เขาก็บาปหนาอยู่แล้วนะ เราเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมของเราเนี่ยแหละ มีความสุข ทำหน้าที่การงานของเราไปเถอะนะ เดี๋ยวปู่จะช่วยเสกฟ้าฝนให้มันตกกว่านี้อีกหน่อยนะ พวกมึงจะได้เย็นกายเย็นใจ จิตใจของพวกมึงจะได้สดชื่น ไม่ไปร้อนตามอากาศนะ เชื่อปู่ คิดจะทำอะไรใช้สติกันด้วยนะ คิดดีทำดีนะลูกศิษย์ปู่